บทสาธยาย เรื่องกุลปุตตสูตรที่สอง หน้าที่ของผู้มีศรัทธา คือการเห็นความไม่เที่ยง ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ขันธสังยุต จุลปัณณาสก กุกุลวรรค ในย่อหน้าที่ 343 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอากุลปุตตสูตรที่สอง เป็นพระสูตรที่ 12 ในกุกุลวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้คือการขยายความและชี้วิธีการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นจากพระสูตรก่อนหน้า หากครั้งที่แล้วทรงแสดงถึงเป้าหมายเชิงสภาวะ คือความเป็นผู้มากด้วยความเบื่อหน่าย ในครั้งนี้ก็ได้ทรงแสดงถึงเครื่องมือและวิธีการที่จะทำให้บรรลุซึ่งเป้าหมายนั้น หัวใจของพระสูตรนี้คือ การประกาศว่า หน้าที่อันสมควรของกุลบุตร ผู้บวชด้วยศรัทธา คือการเป็นผู้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในขันธ์ห้า ซึ่งเป็นหนทางปฏิบัติโดยตรงที่จะนำไปสู่การกำหนดรู้และการหลุดพ้น ณ พระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเป็นผู้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณนี้ ย่อมเป็นธรรมอันสมควรแห่งกุลบุตร ผู้บวชด้วยศรัทธา พระพุทธพจน์ที่เป็นแก่นพระสูตรนี้คือ สัทธาปปชิตสะ กุลปุตตสะ อยะมนุธโมโหติ ยังรูเป อนิจจานุปสี วิหรยะ ธรรมอันสมควรของกุลบุตร ผู้บวชด้วยศรัทธานั้น คือ พึงเป็นอยู่โดยความเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงในรูป จากนั้นได้ทรงแสดงถึงกระบวนการแห่งการหลุดพ้นที่เกิดขึ้นเป็นลำดับเช่นเดียวกับครั้งก่อนว่า ขั้นที่หนึ่ง เมื่อเป็นผู้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงในขันธ์ห้าแล้ว ขั้นที่สอง ย่อมกำหนดรู้ซึ่งขันธ์ห้านั้น ขั้นที่สามเมื่อกำหนดรู้ซึ่งขันธ์ห้าย่อมหลุดพ้นไปจากขันธ์ห้าและจากความทุกข์ทั้งปวง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. จากสภาวะ สู่การปฏิบัติ พระสูตรนี้ได้เชื่อมโยงนิพพิทา คือความเบื่อหน่าย เข้ากับการปฏิบัติโดยตรง คือการเห็นความไม่เที่ยง นี้คือการสอนว่า ความเบื่อหน่ายที่แท้จริงนั้น ไม่ได้เกิดจากการคิดหรือการบ่นถึงความทุกข์ แต่เกิดจากปัญญาที่เห็นความจริง และความจริงข้อแรกที่ต้องเห็นก็คืออนิจจังหรือความไม่เที่ยง การตามเห็นความไม่เที่ยง หรือที่เรียกว่าอนิจจานุปัสสนา จึงเป็นดั่งประตูบานแรกและบานที่สำคัญที่สุดของวิปัสสนา เมื่อเราเห็นการเกิดดับของกายใจนี้บ่อยๆ เห็นว่ามันไม่เคยคงที่ ไม่เคยเป็นไปดังใจหวัง ความเบื่อหน่ายหรือนิพพิทา ต่อการต้องเกิด ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ 2. การเห็นคือการกำหนดรู้ที่แท้จริง ในพระสูตรได้แสดงลำดับว่า เมื่อเห็นความไม่เที่ยง จึงกำหนดรู้คำว่ากำหนดรู้หรือปริญญาในที่นี้ จึงหมายถึงปัญญาในระดับที่สูงขึ้น การเห็นความไม่เที่ยง เป็นปัญญาในขั้นยถาภูตญาณทัสนะ คือเห็นตามความเป็นจริง การกำหนดรู้เป็นปัญญาในขั้น นิพพิทาญาณะ คือปัญญาที่นำไปสู่ความเบื่อหน่าย และวิราคญาณะ คือปัญญาที่นำไปสู่การคลายกำหนัด กระบวนการจึงเป็นไปอย่างเป็นลำดับ คือ เห็น จนเบื่อ และเมื่อเบื่อก็จะคลาย และเมื่อคลายก็จะหลุดพ้น ขอให้เราทั้งหลาย ผู้ได้ชื่อว่าเป็นกุลบุตรกุลธิดาในพระศาสนานี้ จงน้อมนำเอาหน้าที่อันสมควรนี้มาสู่การปฏิบัติ จงอย่าปล่อยให้แต่ละวันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ แต่จงใช้ทุกขณะของชีวิต เป็นโอกาสในการตามเห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่เที่ยงของลมหายใจ เห็นความไม่เที่ยงของความรู้สึก เห็นความไม่เที่ยงของความคิด เมื่อเราทำหน้าที่ของเราอย่างสมบูรณ์ ผลลัพธ์คือการกำหนดรู้และการหลุดพ้น ย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้ความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร